สวัสดี
สวัสดีครับ ผมนายธนิทรัพย์สุวรรณครับ Sec 1
ดิฉันนางสาวมนัสวีวงศ์พานุรักษ์ค่ะ Sec 1
นางสาวปิยด้วงอิน Sec 1ค่ะ ค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมาแนะนำการทำงานของเครื่องแยกแบบไซโคลนนะคะลำดับแรกอันนี้จะเป็นตัว blower เอาไว้ ดูดลมเข้าค่ะ แล้วก็จะส่งไปตามท่อ อันนี้จะเป็นตู้ควบคุมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดของ blower ตัวนี้ค่ะ และอันนี้จะเป็นตัวที่ควบคุมความเร็วรอบของตัว blower ถ้าไม่ลดความเร็วรอบตรงนี้ สามารถมาลดความเร็วลมหรือการนำลมเข้าตรงนี้ตรงฝาปิดตรงนี้ได้ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวควบคุมมอเตอร์ทางด้านโน้น อันนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดมอเตอร์แบบเกียร์ข้างหลังค่ะ อันนี้จะเป็นการปรับความเร็วของการกวนสารให้ลงไปใน screw tube และลงไปในท่อพร้อมลมค่ะ
หลังจากเปิดการทำงานของ blower นะคะ เราจะปรับค่าปิดเปิดครบ5ระดับเพื่อวัดค่าความเร็วลมจากชุดมานอมิเตอร์ชุดนี้ ส่วนอีกชุดคือวัดความดันในเครื่องไซโคลนค่ะ เราจะเปิดมอเตอร์เกียร์เพื่อทำให้เกลียวหมุน แล้วก็เติมแป้งใส่ไปในแทงนี้ให้ครบ 100 กรัม หากมีแป้งติดคาวเราสามารถใช้แท่งเพื่อให้แป้งลงไปในสกรูป้อนได้ ลมจะส่งแป้งเข้าไปในเครื่องไซโคลนค่ะ
หลังจากที่มีแป้งนะครับเรานำแป้งลงมาเปิดฝาแล้วนะครับ แป้งจะมาพร้อมกับแก๊สครับ อันนี้จะเป็นการแยกระหว่าง ของแข็งกับแก๊สนะครับ โดยที่ของแข็งที่เราแยกออกมาครับจะลงมาอยู่ที่กระบอกข้างล่างนะครับ แล้วก็มีตัวด้านหลังด้วยนะครับ ก็คือ ถุงขาวๆนี้นะครับ โดยวิธีเราที่เราจะทำการหามวลข้างในกระบอกนะครับ โดยเราเอากระบอกนี้นะครับ ที่มีของแข็งที่เรากรองมาไปชั่งนะครับ รอบแรก รอบสองเราก็จะเอาแป้งออกนะครับชั่งแค่กระบอกเปล่าๆนะครับ แล้วเราจะเอาที่เราชั่งรอบแรกกับชั่งรอบสองนะครับ มาหักลบกันก็ได้เป็นน้ำหนักของแป้งที่เหลือนะครับ